ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสวน นะคะ วันนี้เราจะมาพาชมสวน สองต้นนี้เป็นต้นสักที่ปลูกอายุประมาณ1 ปีกว่าๆเดือนกรกฎาก็จะถึง2 ปีแล้วนะคะ ส่วนเวิ้งนี้จะเป็นเวิ้งสักที่เราเอาลงมาปลูกประมาณได้ประมาณ2-3 วันเนาะ ตรงนี้จะเป็นต้น อันนี้ต้นแดงค่ะ ตรงนี้ต้นแดงนะคะ สัก อันนี้จะเป็น แดงเหมือนกัน ตรงนี้เป็นพยูงนะคะ พยูง ต้นนี้เป็นมะค่า วิธีการสังเกตมะค่านะคะมะค่าใบสุดท้ายของมะค่าจะเป็นใบเดี่ยว ต่างจากใบเดี่ยวเนาะต่างจากประดู่ประดู่จะเป็นเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ต้นนี้พูดผิดค่ะต้นนี้เป็นประดู่ใบสุดท้ายของมันก็คือจะเป็นใบเดี่ยวนะคะ ใบสุดท้ายจะเป็นใบเดี่ยว อันนี้พยูง อันนี้มะฮอกกานีมะฮอกกานีเป็นต้นตรงๆเนาะ พยูง ส่วนใหญ่ที่สวนเราก็จะเป็นอันนี้จะเป็นเราจะทำคล้ายๆอุโมงค์ต้นไม้ อุโมงค์ต้นไม้แต่ว่าต้นไม้เรา ตรงเนี้ยมันจะขึ้นประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีเนาะถ้ามันยังเหลือรอดเนาะอีกฝั่งหนึ่งมันไม่รอดเราก็เอามาปลูกเสริมปลูกแซมนะคะ เวิ้งนี้เราปลูกสัก เนาะทีเนี้ยสัก เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนี้จะเป็นที่มีไม้สีชมพูนี่ก็จะเป็นสัก นะคะตรงนี้จะเป็นสักที่มันเพิ่งงอก ตอนโดนฝนเนี่ยแหละค่ะ ได้น่าจะได้ปีนึงแล้วแหละแต่ว่าคือมันเพิ่งปลิใบ ไม่นานอันนี้จะเป็นสัก อันนี้จะเป็นสระนะคะสระที่สวน ที่สวนมีปลาเดี๋ยววันหลังค่อยจะถ่ายคลิปวิดีโอให้อาหารปลาเนาะ อันนี้จะเป็น ใบเดียวสังเกตดูนะคะใครสังเกตไม่รู้ ว่าประดู่หรือมะค่าถ้าเป็นประดู่ก็คือใบสุดท้ายจะเป็นใบเดี่ยว ใบเดี่ยวคือประดู่ ต้นนี้ก็ประดู่ใบสุดท้ายเป็นใบเดียวนะคะ ต้นก็ค่อนข้างประมาณปีกว่า ประดู่นะคะประดู่ต้นนี้คือประดู่ ส่วนต้นนี้ ต้นอะไรเอ่ย ต้นนี้ไม่แน่ใจต้นนี้ไม่แน่ใจ แต่ต้นนี้กระพี้เผา ไฟค่ะ จะเหมือนต้นมะขามเลย ต้นนี้เป็นประดู่ดูใบสุดท้ายใบสุดท้ายมีใบเดียว อันนี้ฟันธงประดู่ใบสุดท้ายเป็นใบเดียว ส่วนเมืองโน้นเป็นต้นสักที่เห็นไม้สีชมพูนะคะเราเอามาปลูกไว้ได้ประมาณ 3-4-5 วันอาทิตย์หนึ่งประมาณนี้แหละ สักอันนี้เพิ่งงอก อันนี้ก็สักน้อย เดี๋ยวเราอันนี้จะเป็นมะไผ่เนาะ มองย้อนกลับไปมันก็จะเป็นคล้ายๆอุโมงค์ต้นไม้แต่มันยังต้นเล็กอยู่นะคะ ทีนี้อันนี้ประดู่แน่นอนประดู่น้อย อันนี้ก็จะต้นไม้มันยังไม่เยอะ ต้นไม้ที่ปลูกมันเพิ่งเราเพิ่งเอามาแซมเรื่อยๆเราเพิ่งปลูกได้ประมาณ2 ปีแต่ว่าก็ตายเยอะแล้วอันนี้คือประดู่นะคะ อันนี้ก็ประดู่ โอ้ทางนี้ประดู่เยอะ ต้นนี้ประดู่ อันนี้ก็ประดู่ ประดู่ เมื่อกี้นี้อันนี้ประดู่ เดี๋ยวจะพาไปดู อันนี้ประดู่ ใบสุดท้ายนะคะใบสุดท้ายใบเดียว ทีนี้เราจะพาไปดู แดง อันนั้นอันนี้ยางนา สวยงามตามท้องเรื่องทีนี้เราจะมาดู แดงนะคะ ลักษณะของแดงจะไม่เหมือนกับ ใบอันอื่นเนาะแดงเนี่ยลักษณะของแดงก็คือใบจะออกมาพร้อมกัน2ใบพร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะมันจะออกข้างกัน2ใบพร้อมกันอย่างเงี้ยเลยอันนี้วิธีการสังเกตว่าเป็นต้นแดงนะคะ อันนี้ก็แดงน้อยนะคะ อันนี้
อันผักสะเดา
สะเดา <laughs> สะเดาที่สวนอยู่ไหนล่ะที่สวนแล้วก็มีต้นสะเดามันเกิดเองเลี้ยงต้นเลยเดี๋ยวนะมันหลบอยู่หลังยูคาค่ะ อันนี้ประดู่ อันนี้อะไรอันนี้ประดู่เรามีต้นไอ้นี่ด้วย เดี๋ยวนะฝั่งเนี้ยฝั่งรอบฝั่งนี้ฝั่งรอบสระตรงเนี้ยไม่ค่อยเกิด ดินไม่ค่อยดีเราก็เลยเอาสระมาปักลงเมื่อไม่กี่วันนี้แหละ ส่วนตรงนี้ กำแพง7 ชั้น3 ต้นนี้จะรอดหรือเปล่ายังไม่รู้ เดี๋ยวมาวัดดวงกัน จะพาไปชมอันนี้จะเป็นอันนี้สระเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ที่เราจะปลูกไม้ป่าของปีนี้นะคะมันยากขึ้นแล้วแต่เรายังเดี๋ยวใกล้ๆกรกฎาเราจะตัดอันนี้คลองไส้ไก่ เนาะทีนี้ฝั่งนี้ ฝั่งติดกับคลองไส้ไก่ เราจะปลูกมะขามเทศประมาณ 7-8 ต้นนี้แหละค่ะ ต้นที่สูงที่สุดของมะขามเทศนั้นน่ะ มันเป็นต้นที่ปลูกปีที่แล้ว ต้นอื่นที่เราเคยเอามาปลูก ไม่ว่าจะเป็นไผ่เอ่ย ต้น ขนุนเอ่ย มะนาวเอ่ย ไม่รอดค่ะ ตายหมดเลยปีที่แล้วแล้งมาก เราก็เลยว่ามะขามเทศนี่แน่นอนน่าจะรอด เพราะว่ามันรอด มันทนแล้งเนาะ ส่วนที่เห็นไม้สีชมพูเนี่ยจะเป็น สักที่เราเพิ่งเอามาปลูก เราเอามาปลูกเป็นแถว ตรงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวตรงกลางเราจะเอากล้วยมาปลูก แต่กล้วยยังไม่มาเนาะ กล้วยยังไม่มา เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบสวนก่อน อันนี้พามาฝั่งด้านข้าง ต้นไม้ยังไม่โต เพิ่งทำการปลูกไม่นานนี้เองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังที่ละ ก็จะเป็นที่เดินไป อันนี้จะเป็นปลูกสัก อันนั้นจะเป็น อันนี้คลองไส้ไก่ อันนี้จะเป็นสัก และก็ ฝั่งตรงกลางสวนที่เดินมาถึง มุมสุดท้ายของที่ อันนี้คือ รั้ว อันนี้จะเป็นฝั่งสุดท้ายของที่ อากาศดีมากเลยนะคะวันนี้ เหมือนฝนจะตก วันนี้เราก็มาทำการปลูกต้นไม้เนาะ อันนี้จะเป็นกองที่เราทำไว้เป็นปุ๋ยฟางแล้วเราก็โรยเชื้อเห็ดลงไป นะคะ รอดูว่าเห็ดมันจะขึ้นหรือเปล่า เรา ทีนี้ฝั่งนี้ ก็เป็น ฝั่งสุดท้าย เนาะมันจะมีคลองไส้ไก่น้อยเป็นรูปตัว L แล้วฝั่งเนี้ย ฝั่งคลองไส้ไก่เราปลูก ต้นมะฮอกกานีทิ้งไว้ได้ประมาณอายุประมาณ ปีกว่าๆแล้ว ปีกว่าๆปีที่แล้วเนาะเนี่ยมันเริ่มถอดยอดแต่ว่ามันก็100 ต้นก็เหลือแค่นี้เสร็จแล้วที่เราปลูกเพิ่มของปีนี้เนาะอันนี้ทางเดินนะคะทางเดินไป ข้างหลังรั้ว เราปลูกเราเอาตะเคียนมาลง ตะเคียน นี่ ลักษณะใบตะเคียนจะเป็นแบบนี้ ใบเข้มๆเนาะ ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ใบเข้มๆแล้วก็ ใบเข้มแล้วก็ เป็นแบบนี้แหละค่ะ เราเอา ตะเคียนมาลงแล้วเราก็เอา ยางนามาลงด้วยยางนาที่มีเชื้อเห็ด ยางนาที่มีเชื้อเห็ดมาลงตะเคียน100 ต้นยางนา100 ต้น ที่เห็นปักไม้สีชมพูนะคะ มันเพิ่งลงเมื่อเช้านี้เอง มันยังต้นเล็กอยู่เลยยังไม่ น้ำปัก มันยังต้นเล็กอยู่เลยยังมองไม่ค่อยเห็น ส่วนข้างหลังนั้นจะเป็นประตูรั้วหลังสวนนะคะ นี่ มันปลูกได้ถึง เราปลูก200ต้นเนาะฝั่งนี้จะเป็นตะเคียนยางนาจะเป็นทางโน้นนะคะ อันนี้ก็ มองกลับไปก็ได้ เหลือฝั่งนี้เนาะฝั่งนี้เดี๋ยวเดือนกรกฎาน่าจะมีเอามาปลูกพร้อมกับฝั่งด้าน รั้วฝั่งโน้น ค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปดู อันนี้ข้างหลังสุดที่เราแล้วนะคะ นี่ รู้สึกจะมีต้นมะเกลือ อยู่ต้นหนึ่ง นี่ มะฮอกกานี อันนี้ฝนมามะฮอกกานีถอดยอด ก็ตายไปเยอะอยู่นะคะปลูกมะฮอกกานีน่าจะประมาณ100ต้น ก็เหลือ ทยอยตายเริ่มทยอยตาย วันนี้รู้สึกอากาศดี มากๆเหมือนฝนจะตกเลยค่ะตอนนี้ กำลังเริ่ม ต้นนี้ เป็นพะยูง ต้นนี้ กระพี้เขาควาย กระพี้เขาควายลักษณะใบมันจะเป็นเหมือนใบมะขาม ใบเล็กๆเนาะ อันนี้มะฮอกกานี1 ปีกว่า2 ปีกรกฎานี้นะคะ อันนี้พะยูง อันนี้คือแดง ที่มันออกมาจากข้างใบข้างออกมาจากข้างเหมือนกันนะคะแดง อันนี้มะฮอกกานี นี่สัก อันนี้ก็จะเป็นทำคล้ายๆอุโมงค์ต้นไม้นะคะต้นไม้มันโตฝั่งเดียวอีกฝั่งหนึ่ง มันยังเล็กอยู่ เราทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ อันนี้ต้นนี้คือ ประดู่ อันนี้ก็คือประดู่ใบสุดท้ายก็คือใบเดียวนะคะใบเดียวใบสุดท้ายใบเดียว ประดู่อันนี้พะยูง ยางนา อันนี้คือประดู่ ต้นนี้ก็ประดู่ ยางนา ส่วนใหญ่ฝั่งนี้จะงามมากเลยค่ะงามงามท่วมหัวแล้ว นี่พะยูงยางนา ยางนาอันนี้จะเป็นคลองไส้ไก่ อันนี้จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งที่เราว่าจะไว้ปลูก ตรงนี้ที่เราเห็นเป็นไม้สีชมพู มีหัวปักก็คือเราเสียบสักไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นสระ แล้วก็ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือประตูทางเข้า อันนี้จะเป็นนา ประมาณนี้แหละค่ะ สวยงาม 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 อันนี้แม่เดินไปดูข้างหลัง สวยงาม ประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้พาชมแค่นี้ก่อน วันหลังจะพาชมตอนให้อาหารปลาเนาะ มีปลานิลอยู่ในนี้ค่ะ ตอนให้อาหารปลา ปลาก็จะเยอะนิดนึง เดี๋ยววันหลังค่อยมาชมใหม่ นี่จะเป็นหน้าสวนเรา อยากได้อุโมงค์ต้นไม้ค่ะ ถ้าต้นไม้โตเท่ากันสองฝั่ง ประมาณ 3 ปี 2-3 ปี 4 ปี น่าจะดีขึ้น โอเค วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนค่ะ มาจบที่สระกัน จบที่สระกันนะคะ อันนั้นบัว